ทุกคนคะหนาวอีกแล้ววันนี้จะพาลูกชายมา เอาหิมะออกจากรถเพราะว่าพรุ่งนี้จะไปทำงานนะก็เลยว่าจะ เตรียมรถออกก่อนเตรียมหิมะออกก่อนวันนี้อืม วันนี้ก็เลยพาลูกชายมาขวดนะจ๊ะ เป็นครั้งแรกของลูกชายที่มากวาดหิมะให้แม่ นี่วันนี้ วันนี้วันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์จ้า ก็เลยแต่พรุ่งนี้ต้องไปทำงานก็เลยต้องมาเตรียมรถไว้ก่อนจะได้ พรุ่งนี้มันจะได้ไม่ต้องเยอะเนาะทุกคนเอ๋ย ชีวิตเมืองนอกก็แบบนี้แหละ มันหายไปแล้วเด้หิมะนะแต่ว่ามันก็ตกมาอีกเมื่อคืนนี้คิดว่ามันจะไม่ตกแม้ทุกคนค่ะเอ้ยหนาว ตก เล่นอะไรลูกเบส ทำไม่เป็นด้วยนั่น เดี๋ยวจะมาสอนนี่ปัดอย่างนี้ เดี๋ยวจะสอน เดี๋ยวจะไปสอนลูกชายนะคะมาดูกันเอออย่างสละเออแมนเอามาลง เออนะเออเกี่ยมาลงก่อน อืมแมน เก่งมากเดี๋ยวค่อยกวาดน้ำแข็งออกลูก เพราะแม่ไม่ได้วอร์มรถ มาปัดแค่หิมะออกเฉยๆพอ หนาวแล้วเด้อทุกคนฟินแลนด์ก็ได้หนาวคักหนาวแน่หนาว หนาวไม่เลิกไม่ลาทุกคนเลย ปัดน้ำแข็งไอปัดหิมะออกพอลูก ปัดมันลง มันมัน ละลายไปหมดแล้วแต่มันก็กลับมาอีกเบิ่ง <laughs> มันละลายไปหมดแล้วนะจ๊ะแต่ว่ามันก็ยังมาอีก ไม่ได้วอร์มรถเนี่ย ก็เลย ก็เลยจะยากหน่อย ก็จะมาปัดออกเฉยๆเดี๋ยวจะไปวอร์มรถให้ แต่แม่สตาร์ทรถก่อน ลงมาหนาวหนาวลงมาใช้แรงงานเด็กนะครับวันนี้ ไม่ใช้มือดิครับ อุ้ยใหญ่มาเห่า มาหนาว มายังหนาวเลยใช้แรงงานเด็ก ลงมาเดี๋ยวหนาว หนาวหนาวพอแล้วหนาว แม่หนาวลูกบอกสนุก ลูกบอกสนุก ว้าหนาว